ก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนยางอะไหล่ครับแบบง่ายๆเลย คือถ้าทำตามขั้นตอนนี้ได้นะก็คือ มันก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ยาก แค่รู้ตำแหน่งเฉยๆอันดับแรกครับ ดึงเบรกมือไว้แน่นๆ จากนั้นเปิดฝาท้ายรถครับ จากนั้นก็มาเอาล้ออะไหล่กับตัวชุดเปลี่ยนล้อนะครับข้างหลังรถ ซึ่งถ้าเป็นรถบางรุ่นก็อาจจะอยู่ตรงใต้เบาะคนขับหรือคนนั่งนะครับ ที่ ตัวแม่แรง ถ้าเป็นตัว Mazda 2 เนี่ยจะอยู่ข้างใต้นี้ จะมีตัวล้ออะไหล่อยู่ ตัวนี้ ที่เปลี่ยนที่ถอดที่ยกแม่แรงกับที่ถอดล้อ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น จะมีที่ แม่แรงยกล้อครับยกตัวรถขึ้นนะครับ ทีนี้ให้หมุนตัวนี้ออก อันนี้อาจจะคลายตรงนี้หน่อย มันจะมีด้านที่มันหลวมขึ้น แล้วก็หมุนนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ ใช้2อันนี้กับล้ออะไหล่หรือว่าถ้าเรา เอา ล้อเราเนี่ย ไปปะก็ได้ เราค่อยกลับมาใส่ก็ได้เหมือนกัน โอเค ตำแหน่งที่ยกแม่แรงนะครับ จะเป็นตรงนี้ 2ที่ตรงนี้ หน้าหลัง ซึ่งจะเป็น เดี๋ยวจะถ่ายดูด้านประมาณใกล้ๆล้อนี่แหละ มองไป นี่ครับ เป็นจุดแนวนี้ แนวนี้ยกได้ เสียบเข้าไปตรงร่องนี้นะครับ นี่เข้าร่องนี้ ร่องครีบนี่ แล้วอยู่แนวตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวนี้อยู่2อย่าง ก็เดี๋ยวเริ่มจากใช้ตัวนี้ก่อน ใส่ไปแล้วก็เหยียบครับ เพราะว่ามันแน่นมาก ทีนี้เราต้องเหยียบก่อนเพื่อให้ น็อตมันคลายตัว เสร็จปุ๊บ เอาตัวนี้ครับ เกี่ยว ตัวนี้ตรงนี้ นี่คือล้อขยับได้แล้ว ทีนี้ก็เราก็เอาล้อเนี่ย ออกไปปะ เสร็จแล้วก็กลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับ สมมติว่าเราปะยางเสร็จแล้วใช่ไหมเราเนี่ยก็จะเอาล้อเนี่ยกลับมาใส่ที่เดิม แล้วก็โยกไปมาก่อนนะ ขยับอีกครั้ง ขยับไปมาเรื่อยๆครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ ไขน็อตทุกตัวขึ้น ให้แน่น ให้แน่นประมาณหนึ่งเลยครับ ทุกตัว เสร็จปุ๊บก็เอาแม่แรงลง จากนั้นเนี่ย ก็เหยียบ โดยที่ ยืนเลยก็ได้มือจับรถไว้แล้วก็ขึ้นไปยืน เหยียบให้ครบทุกตัว ให้ครบ 4 ตัวนะครับ แค่นี้ก็สามารถขับรถไปได้แล้ว ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วใครอยากได้คลิปอะไรอีกเนี่ยบอกมาได้เลยครับ สวัสดีครับ